มาเป ใครเต็มถาดก่อนเดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยจ้า
มาเลยจ้า เตรียมตัว โอ้ยายแปรนิ่งมากเลยค่ะไป2 ดอกแล้ว
พี่ว่าไง
สิทธิ์พี่ยังหาลายอยู่หาลายให้เจอนะ
โอ้
ถ้ามันตั้งตรงกลางมันตกดีค่ะให้มันตั้งขอบก่อนขยับได้เลยนะหันซ้ายหันขวาได้นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะอย่าไปแง่เพื่อนนะ
อะไรคือแง่คะรู้จักแต่ว่าแง่ค่ะ
โอ้
โอ้ยายเลี่ยน3แล้ว
อย่าเทนะ
4พยายามอย่าให้มันเด้งออกนะคะใจเย็นๆมันยากอยู่นะคะ5แล้ว6 ปาดมันสิได้ก็ได้ได้นี่
โอ้ น้องว่าไง
ปะโตปะโต
ศิษย์น้องสู่ศิษย์พี่ได้บ่เนาะ
สิทธิ์น้องก็เลยกดดันกันเลยนะคะตอนนี้ปาด ปะโทปะโทปะโท
อย่าทำหกนะ
ใจเย็นนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ อย่าให้แรงอย่าให้แรง
อย่าเทก
มันเด้งออกนะคะ ต้องเป็นมืออ่อนโยนเท่านั้นนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ขอให้เต็มแค่นั้นจบ ไม่มีอะไรโอ้อีกดอกเดียวหันได้นะหันได้นะ
หันใจบ่ทั่วท้องละศิษย์พี่ข่อย
ว่าแม่นหันใจเด้อหันข้างพลิกได้พลิกได้พลิกพลิกให้มันเข้าไม่เข้าก็เอาใหม่ไม่เข้าก็ต่อถ้ามันไม่เข้าออนใหม่เลยเอาให้เข้า
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเอาเข้าแล้วมาให้กรรมการตรวจนะคะ หยิบออกเลยก็ได้ค่ะลูกที่มันไม่เข้าไหนยายเลี่ยนโอเคมา
เลื่อนได้นะหมุนหาทิศทางได้นะ
ตอนนี้ยายแปล
ปา
ขอตรวจค่ะ
ด
ค่ะมาเลยค่ะ
เจ้าเขาซะไรเรียน โอ้ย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 ยายข่อยให้
<laughs> เข้าแล้วค่ะ
ปาด
โอเคยายเลี่ยนชนะค่ะ
จริงจริง
โอเคยายเลี่ยนหมุนรางวัลครั้งที่ 1
เย้เย้เย้ เอาให้ได้โรงเรียน
เดวเดว
มาไม่มา
เดวเดวเดวเด
20 บาทจ้า
ว เดวได้ห้องท่องไว้ซะก่อน
โอเค ยายแปรครั้งเดียวจอดมาจ้า
จอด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 จอ
จอดจอดจอด
ด
จอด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 
ว่าได้ บาทใจเย็น
บ่ได้ขาดดีดี
จ้า
ๆถ้าไม่ได้ครั้งนี้กรรมการกินเรียมนะคะ
ค่ะ
มาจ้า
เดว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 นี่
เรียก 50 บาทน่าเสียดายมากเลยค่ะเย้
เดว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 
เย้เย้